สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัวนี้เลยนะคะ เครื่องเคลียร์ผิวหน้าล้างเมคอัพแล้วก็นวดหน้าในตัวนะคะ เป็นรุ่น ทรี in วัน นะคะ ตัวนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ตัวเครื่อง แล้วก็นี้เป็นตัวซิลิโคนล้างเมคอัพนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นี้จะเป็นหัวนวดนะคะ นี่จะมีสามแล้วก็จะมีแท่นชาร์จนะคะ แล้วก็สายเสียบ ยู เอส บี ไว้ชาร์จแบตนะคะ จะมีเครื่องตัวนี้จะมีสามฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ก็คือหนึ่งโหมดที่หนึ่งจะเป็นโหมดเคลียร์ผิวหน้าล้างเมคอัพ โหมดที่สองจะเป็นโหมดนวดยกกระชับ แล้วก็โหมดที่สามจะเป็นโหมดนวดร้อน แล้วก็ปล่อยความร้อนอุ่นๆ แล้วก็มีระบบสั่นมาด้วยนะคะ อันนี้นะคะวิธีการใช้งานนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ โหมดล้างหน้าเคลียร์ผิวหน้าใช้กับพวกโฟมล้างหน้าหรือว่าเจลล้างหน้าทั่วไปได้เลยนะคะ รุ่นนี้กันน้ำนะคะ เวลาแบบโดนน้ำอะไรอย่างนี้เนี่ย ตรงรู ยู เอส บี เนี่ยแนะนำให้ลูกค้าปิดให้ให้ไม่ให้แห้งสนิทนะคะ ไม่ให้น้ำเข้านะคะ ตัวนี้ไม่ให้น้ำเข้าตรงรูเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ สามโหมดการใช้งานวิธีการใช้งานคือหนึ่งกดปุ่มนี้นะคะ ใช้ปุ่มนี้ปุ่มเดียวในการสั่งการทำงานนะคะ กดปุ่มนี้ค้างไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะคะ ก็จะขึ้นโหมดนี้เลยค่ะ โหมดแสงไฟสีฟ้าก็คือโหมดแรกก็คือโหมดเคลียร์ผิวหน้าล้างเมคอัพนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีระบบสั่นความแรงสั่นได้สามระดับนะคะ อันนี้คือระดับที่หนึ่งค่ะ อันนี้ ระดับที่สองนะคะ ก็จะเพิ่มความสั่นขึ้นมามากขึ้น ระดับที่สามค่ะ อันนี้แล้วแต่เราจะสะดวกเลยว่าเราจะใช้โหมดมันเราจะใช้ความสั่นที่ระดับที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นหัวแปรงซิลิโคน หัวแปรงซิลิโคนนะคะ โหมดแรกนะคะ ถ้าต้องการล้างเมคอัพหรือว่าเคลียร์แบบสิ่งสกปรกบนใบหน้าเนี่ยใช้โหมดที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นแสงไฟสีฟ้า เมื่อเราล้างเมคอัพเคลียร์ผิวหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาต่อโหมดที่สองค่ะ นี่เลยค่ะ เอาแผ่นซิลิโคนนี้ออกนะคะ ก่อนที่เราจะใช้โหมดที่สอง โหมดที่สองนะคะ จะเป็นจะขึ้นแสงสีแดง แสงไฟสีแดงตรงหน้าจอนะคะ ใช้คู่กับเซใช้นวดคู่กับเซรั่ม เจลอะโลเวล่า ครีมบำรุงทั่วไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นแผ่นมาร์กหน้านะคะ มาร์กหน้าลงไป ใช้แผ่นมาร์กหน้าลงไป แล้วก็นวดทับ นวดทับแผ่นมาร์กหน้านะคะ การใช้เครื่องนวดหน้านวดคู่กับครีมบำรุงผิวจะทำให้ตัวครีมเนี่ยผลักลึกเข้าไปสู่ผิวได้ดีมากกว่าการใช้มือนวดนะคะ อันนี้นะคะ ตรงนี้จะปล่อย โหมดนี้ก็จะปล่อยความร้อนอุ่นๆขณะนวดนะคะ ช่วยยกกระชับ ให้หน้าดูแบบหน้าที่ดูหย่อนคล้อยยกกระชับขึ้น ต่อไปนะคะจะเป็นโหมดนี้ค่ะ โหมดนวดกระแสกัลวานิกนะคะ จะเป็นไฟสีม่วง ซึ่งโหมดนี้จะมีทั้งปล่อยความร้อนอุ่นๆขณะนวด แล้วก็จะมีระบบสั่นนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นระบบสั่นนะคะ นี่เลยใช้เหมือนกันเลยค่ะ ใช้คู่กับเจลอะโลเวล่าเซรั่มหรือว่าครีมบำรุงผิวทั่วไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาแล้วก็เวลาใช้งานเสร็จนะคะ กดปุ่มค้างไว้เหมือนกันค่ะ ค้างไว้ ส่วนวิธีการล้างแปรงซิลิโคนตัวนี้นะคะ แปรงซิลิโคนตัวนี้ไม่สะสมคราบนะคะ ลูกค้าใช้กับโฟมล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ย สามารถล้างออกด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ตากไว้ให้แห้งได้เลย หรือถ้าเกิดว่าเจอคราบหนักๆอะไรอย่างเงี้ย สามารถใช้ใช้คู่กับโฟมล้างหน้า คือขัดออกได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะมาใช้งานให้ดูกันนะคะ จะทาเมคอัพ จะลงเมคอัพให้ดูแล้วก็ล้างหน้าให้ดูนะคะ ว่าล้างยังไงนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะ นี่จะเป็นอายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ลิปสติกนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่ก็จะเป็นอายแชโดว์นะคะ พวกนี้จะแบบ กันน้ำนะคะ อายแชโดว์ ลงอายแชโดว์แล้วก็ blush on ค่ะ ลง blush on นะคะ blush on ต่อด้วย รองพื้นนะคะ เดี๋ยวจะมาล้างเมคอัพให้ดู รองพื้นนะคะ รองพื้นนะคะ ลงรองพื้นไปนะคะ ใช้กับโฟมล้างหน้าหรือเป็นพวกแบบ โฟมที่เป็นโฟมหรือว่าจะเป็นพวกแบบ ครีมโฟมอะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลย อ่ะ แล้วก็นี่นะคะ โฟมล้างหน้า จะบีบถ้าเป็นโฟมนะคะ บีบจะบีบใส่ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ ตัวแปรงเลยก็ได้นะคะ บีบไปเลยหรือว่าจะลงที่หน้าอย่างนี้ได้เลยนะคะ กดปุ่มเปิดเครื่องค่ะ แล้วก็ปรับระดับนะคะ แล้วก็ถูไปเลยนะคะ ตัวนี้ ถูไปเลยค่ะ ไม่ต้องถูแรงนะคะ นี่ พวกแบบเมคอัพรองพื้นอะไรเนี่ยนะคะ ก็จะออกหมดเลยค่ะ ไม่ต้องถูแรงนะคะ นี่ นี่เลยค่ะ เฮ้ย มันออกไปแล้วอะ ตัวแปรงซิลิโคนเนี่ยจะไม่จะไม่บาดผิวหน้านะคะ ลูกค้า ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันจะบาดผิวหน้าจะทำให้แบบ ผิวดูแบบทำลายผิวหรือเปล่าไม่เลยนะคะ ตัวแปรงซิลิโคนเนี่ยคือนิ่มมากเลยค่ะ นิ่มมาก นี่ นวดนวดเป็นประจำทำความสะอาดเป็นประจำนะคะ ไม่ทิ้งสิ่ง ไม่ไม่ทิ้งแบบพวกเมคอัพตามร่องพื้นผิวหน้าของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เลย เมื่อเราล้างเสร็จแล้ว ล้างเสร็จแล้วนะคะ กดปิด แล้วก็ถอดหัวแปรงออกมาค่ะ ถอดหัวแปรงออกมาล้างเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาล้างให้ดูกัน อันนี้เดี๋ยวจะมาล้างให้ดูกัน อืม ล้างน้ำเปล่าออกค่ะ ล้างให้ดูนะคะ เห็นไหมคะว่ามันแบบ สะอาดมากสะอาดมากเลยค่ะ มันจะแบบเราไม่ต้องแบบเราแทบจะไม่ต้องใช้สำลีมาแบบเช็ดเครื่องสำอางอะค่ะเมื่อกี้แบบอายไลเนอร์ รองพื้น อายแชโดว์ ออกหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะออกหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมาเข้าสู่โหมดนวดหน้ากันนะคะ เดี๋ยวขอเช็ดหน้าก่อน ขอซับหน้าก่อนนะคะ อันนี้เมื่อแบบเคลียร์ผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมา นวดหน้ากันค่ะ ลงเป็นเซรั่มครีมบำรุงผิวหรือว่าเจลได้เลยนะคะ อันนี้ลงเซรั่มนะคะ นี่ค่ะ ลงเซรั่มนวดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เปิดเครื่องค่ะ เปิดเครื่อง ปรับโหมดนะคะกดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าเลยค่ะ โมนวดขึ้นเลยนะคะสามารถนวดเป็นประจำได้ทุกวันเลยนะคะวันละครั้งละ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะนวด ถ้ามีแบบรอยรอยยิ้มร่องแก้มอย่างนี้เนี่ย นวดออกนะคะ นวดออกแล้วก็ลากขึ้น นวดแล้วก็ลากขึ้นค่ะ ใช้วิธีการนวดแล้วก็ลากขึ้นนะคะจะไม่ได้แบบนวดแล้วปาดลงมานะคะ จะช่วยทำให้แบบผิวหน้าไม่หย่อนคล้อย นวดเป็นประจำทุกวันนะคะตัวนี้ แล้วก็ทำให้รูขุมขนที่แบบกว้างกลับมาดูกระชับขึ้นค่ะตัวนี้นะคะนวดไปเลยค่ะเครื่องเล็กกระทัดรัดนะคะแบบ นวดได้ทุกซอกทุกมุมจริงๆนี่เลยค่ะชาร์จแบตครั้งหนึ่งนะคะโอ้โหใช้งานได้แบบ น่าจะแบบหลายอาทิตย์เลยค่ะสอง สองประมาณสอง สองอาทิตย์ได้นะคะตัวนี้ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยแบตมันจะหมดเร็วนะคะตัวนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็โหมดต่อไปก็จะมีระบบสั่นแล้วก็ปล่อยความร้อนอุ่นๆด้วย นี่เลยค่ะนวดเลยนะคะ สามารถนวดเป็นประจำได้ทุกวันนะคะลูกค้า นี่ เครื่องตัวนี้แม่ค้าใช้เองนะคะเมื่อนวดใช้งานเสร็จกดปุ่มตัวนี้เหมือนเดิมค่ะปิดเครื่องปิดเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็นี้ก็แท่นชาร์จนะคะ นี่ค่ะ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากมีเท่านี้นะคะ